โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Happy Wheel กันนะครับผม Happy Wheel ฉบับ 2D หรือ 1D ก็ไม่รู้ โอเคเราก็จะเล่นกัน โอเคอุ้ย โอ้โห ตาย เริ่มมาก็ตายเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นด่านฝึกนะฮะ อันนี้มันให้รอ 5 วิ มันให้รอ 5 วิเพราะเราเล่นแพ้บ่อยฮะ มันโฆษณามันก็เลยขั้นขึ้นมาครับผม โอเค ปึ๊บ อย่า อุ๊ยเกือบแล้วท่านผู้ชม เกือบแล้ว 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 โอ้โห โอ้โห อันนี้ต้องหลบนะฮะ ปึ๊บ อันนี้กระโดดก่อน อย่าเพิ่ง อันนี้ต้องไปก่อน โอเค ชึบ โอ้โห ไม่ได้ท่านผู้ชม โอ้โห ต้องไปให้ไวๆกว่านี้ฮะ โอเค ดูท่านผู้ชม ยังแรงอ่ะ อันนี้จำได้ อันนี้มันให้เบรกนี่นะ อันนี้ให้กระโดดใช่ไหม นี่ไง จำได้ จำได้ โอ้โห เรียบร้อย ใช้แตกกันเลยทีเดียวพี่น้อง โอเค ออกไปเล่นด่านอื่นดีกว่าท่านผู้ชม อันนี้ก็ชนะหมดแล้วนะ นี่ผมจะมาลองเล่น อันนี้ดูนะฮะ โอเค โอ้ เออ ตายเรียบร้อย โอ้ my god โอเค เริ่มใหม่ จึ๊บ แล้วถ้าเราถอยกลับอะ ตูม เรียบร้อย เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าไปฝั่งนู้นนะตายแน่นอน มันต้องไปฝั่งนู้น อิช โอ้ อ้าว ซะงั้น โดนซ้ำอีกพี่น้อง โอ้โห เงี้ยว ไหลเข้าไป โอเคฮะ มีอยู่ใน Google Play นะฮะ โหลดเล่นกันได้นะฮะ อุ๊ย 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 จึ๊บ อันนี้ม้วนตัวไปอย่างเดียวฮะ ไม่ต้องกระโดด เดี๋ยวหัวไปชนกับน้ำครับผม อันนี้ด่านฝึกอย่างเดียวนะฮะ ฮึด เจียว อึช โอเค ไม่มีอะไรขาด ไม่มีอะไรขาดหายไปครับผม โอ๊ย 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 ตายแล้วนะท่านผู้ชม อื้อหือ เสียดาย อุตส่าห์มาตั้งไกลนะ ชึบ อย่า อย่า อย่าคิดว่าจะกินฉันได้ โอเค ชึบ เงี้ยวเราอย่าไปห้องนั้นเด็ดขาดไม่งั้นเราตายแน่โอเคไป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  go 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 อันนี้เราจำได้ จำได้ครับผมจำได้ จืบ เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าโอ้โหเกือบแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยตายโอ้ย โอเคฮะ ผมรู้ทักษะการเล่นแล้วอย่าอย่าโอ้โห แขนหักอีก โอ้ยเผลอไปกระโดดยาว โอเค โอเค แล้วลงปรึ๊ดปรึ๊ด ไหลปราดปราด ชึบ ชึบ แล้วปึ๊บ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 ค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง อ้าวอันนี้ไปไม่ได้เหรอ มาชึบเอียว no โอเคยังรอดฮะ ชึบโอเค โอเค ยังรอดนะผม โอ้ยอันนี้ต้องระวังฮะเพราะตอนแรกผมก็ตายไปแล้วโอ้ยโอ้ยอย่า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 ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยอ๋อ เนี่ยท่านผู้ชมผมไม่ผ่านตรงเนี้ยมันลงมาแล้วมันโดนหนามเลยท่านผู้ชม ลงมาแล้วโดนหนามคือ มันอยู่ในรูไม่ได้ฮะเอาแบบง่ายๆง่ายๆมันอยู่ในรูไม่ได้ รูที่สองของอันที่สี่ฮะ โอ้โห โอ้ย ตายอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห นี่เขาสร้างมาให้ใครเล่นกันนี่ นี่เขาสร้างให้คนซาดิเล่นกันนี่ โอเคชึบกดโอเค กดกดกดเติร์ดเติร์ดเติร์ดอันนี้ ตอนแรกลืมฮะนึกว่าจะกระโดดเอ้ย ชึบ จัม โอเค ชึบถ้าขาขาดนี่คือจบเลยนะ โอเค ต้องระวังโอเคเราอยู่ในรูพอดี อึดชึบโอเค โอ้รอดไป โอ้อันนี้ต้องใช้ จัมแบบสูงๆเลยอะ เอื้อ โอ้โห เอ้ย ผ่านแล้วพี่น้องอุ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้อ๋อเย้ชนะครับผมด่านต่อไป ด่านนี้ผมเคยเล่นแล้วนะ ด่านนี้ยาก โอ้ no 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 อู้อือ เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลย no no gosh อย่าอย่า อ้าวสังงั้นอะ นี่เลยนี่เลยอีจบ เริ่มใหม่ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ฮะ อ๋อเอาใหม่ฮะ คลิปนี้จะเอาใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอย่าอย่า โอ้ย อะไรเนี่ย กระโดดกระโดดกระโดด เฮ้ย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  เอ้ยอุ้ยรอดไปโอเครอดรอดรอดโอเค กระโดดขึ้นไป โอ เคยังได้ครับผม โอเค ได้ครับผม อย่าตกอย่าตกอย่าตก ฮึช อ้าวอุ้ยได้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  เอ้ย no โอเคเริ่มใหม่เลยอะ เฮ้ย กระโดดกระโดดโอเค ฮึช ฮึช ฮึชโอเคโดดไปฝั่งนู้น เฮ้ย เอว ฮะอันแน่ อันแน่อะไรโอ้โห ตายอย่างเงี้ยฮะ โอ้ย โอเคฮะ เกมนี้ยากจริงนะถ้าเล่นในมือถือถ้าเล่นในคอม ก็ง่ายๆนะฮะแค่กระโดดดึงๆนั้นโอ้ย ต้องถอยก่อนต้องถอยก่อน โอเค โอเคโอ้ no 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 เราต้องถอยก่อนเราต้องถอยก่อนโอเค รู้สเต็ปอันแรกแล้ว อันแรกถ้าใครเล่นไม่เป็นโผล่มาตายเลยนะฮะอันนี้ผมไม่รู้นะฮะ โอเค ไปจำกระโดดสูงสูงหน่อยโดดสูงสูงหน่อยกระโดดสูงหน่อยโอเค จึก อะจึกอย่า เอ้ยโอ้ย เรียบร้อยผม นั่นไง ยากอ่ะอันเนี้ยท่านผู้ชม โอ้โหโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ยหลบก่อนหลบก่อน อึบ เรียบร้อยอึบ อือ ชึบปั๊บโอ้ no ดีที่มีที่รองไม่งั้นเราลงไปใหม่แน่เลย โอ้โห อะไรเนี่ย ยากไป อ่ะ โอเค ขึ้นมา อ่ะ ไม่ถึงอีก โอเค เอาอย่า อย่า ม้วนตัว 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 ไอชุบ โดนะนะนะ
มันเป็นหยังโน่นโน่นนี่นี่
อีกแล้วท่านผู้ชม ตกลงมาอีกแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยนะมันยากอะท่านผู้ชม ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย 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 ไม่อยากเริ่มใหม่ด้วยเนี่ย โอ้ย หมดจะเคลียร์ โอ้ย เฮ้ย นี่ไงกระโดดก็ได้ โอเค กระโดดได้อยู่ เฮ้ อี โอ้ย ยากอะท่านผู้ชม ยากอะ ต้องไปที่จับแล้วล่ะ สุดขีด โอ้ย เฮ้ย กระดึบกระดึบไป กระดึบไป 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 โอเค no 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 oh no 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 เออ เออ เฮ้ย อย่า เฮ้ย จับไม่ได้ จับไม่ได้ เออ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย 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 เดี๋ยวไม้หัก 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 เรารอตรงนี้ดีกว่า โอเค ไม้มันก็จะหัก นั่นไง โอ้ย ตายแล้ว เรียบร้อย ตาย บึก เทเร อ้าว มันให้เริ่มใหม่เนี่ย มันไม่ได้ตายเนี่ย โอ้ เราก็นึกว่าจะตาย เราก็มีโอกาสเริ่มใหม่ได้นี่ โอ้โถเอ้ย เราไม่น่าฝืนเลยท่านผู้ชม ถอยก่อน นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย งอนเลย นี่แน่ นี่ตามสเต็ป ตามสเต็ป อย่า อย่า อุ้ย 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 เฉียดไปนิดเดียวเนี่ย อุ้ย โอ้ย โอเคผมไม่เล่นด่านนี้แล้วฮะ ขี้เกียจเล่น ยากฮะ โอเคผมจะลองเล่นเป็นคุณลุงบ้างนะเพราะคุณลุงบินได้คุณลุงเป็นไอรอนแมนเอาอันนี้ไม่ใช่ ต้องเป็นด่านนะเนี่ยฮะเป็นด่านกว้างๆคุณลุงถึงจะบินได้ฮะ ด่านแบบนี้คุณลุงน่าจะบินไม่ได้แหละ ดูจากทรงแล้วนั่นไงโอ้โหไส้แตกเลยพี่น้อง อร่อยเลย นี่แหละ นี่ไงด่านนี้แหละคุณลุงถึงจะบินได้ นี่ไง นี่ไงคุณลุงบินได้นี่ไงท่านผู้ชมดู คุณลุงโหดขนาดไหนคุณลุงบินได้อ่ะ อ้าว บินได้แล้วมาแทงเนี่ยนะ Oh my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องชะลอครับผมชะลอชะลอชะลอ ขึ้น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  คุณลุง ให้หมอเขาดูดไขมันบ้างเถอะนะฮะไขมันคุณเยอะเกินไปอ่ะ มันก็เลยร่วงไงฮะ เอาด่านนี้แหละด่านนี้แหละใช่เลยด่านเนี้ย อีด่านนี้ชอบที่สุดแล้ว นี่เน่นี่เน่อึชึบอึชึบอึชึบนี่ไงบินได้คุณลุงบินได้เป็นไงเอาเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงคุณลุงบินได้เคยเห็นเปล่าเคยเห็นเปล่าคุณลุงบินได้อ่ะนี่เน่ บินจากข้างบน เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องยุ่งยากเห็นไหมคุณลุงบินได้สักอย่างอะเด้อ คุณลุงบินได้สักอย่างอะเด้อ มาเซ่มาเซ่ โอเคมันบินไม่ได้แล้วอะ โอเคเฮ้ยเริ่มแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ก่อนก็ได้ มันให้หลบไปเฉยฮะโอเค skill การหลบของพร้อม ยังไม่ทันจะพูดเลย โอเค จุ๊บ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 ไม่เข้าไปไม่เข้าไปไม่อยากเล่นตรงนั้นไม่อยาก โอเคมันยากมากที่จะบังคับลุง ลุงอย่าเข้าไปลุงลุงอยากเข้าไปใช่ไหมอ่ะเข้าไปเข้าไปอ่ะเข้าไปอ่ะเข้าไป นี่เข้าไปแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยลุง ลุงอย่าเข้าไปนั่นไงลุง จุ่มกองขี้ด้วยดังแจ๊ะเลยเมื่อกี้ โอเค ลุงบอกลุงจะไม่ไปอีกแล้วใช่ถูกต้องลุงพูดถูกเลย อ้าว อ๋อคุณลุงซะอย่าง เป็นไอรอนแมนยังได้เลย คุณลุงอ่ะ คุณลุงสายโหดอะสายแจ๋วอ่ะ เข้าใจอ่ะ เคยเล่นเปล่า Fast and the Furious อ่ะ เกม The Fast อ่ะ ลุงเคยเล่นนะ สนุกมากเลยแหละ อย่าลงไป โอ้นั่นไง โอ้โห อย่า เนี่ย คุณลุง อะโถ คุณลุงนี่ลงมาทำไม
โอ้ยรำคาญแบบคุณลุงว่ะ
โอเค ผมจะไม่เล่นด่านนี้แหละ เบื่อ โอเค ผมจะไปเล่น อ้าว คุณมอไซค์เล่นไม่ได้อะ ผมเอาเป็น นี่ก็แล้วกันเล่นง่ายฮะ คนนี้เล่นง่าย แต่เนี้ย รอดครับผม เนี่ย รอด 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 โอ้ คาเมนไรเดอร์ ตายที่แบบนี้งั้นหรือ อันนี้คือคุณตานะฮะ เล่นพ่อลูกดีกว่า หาซะยิ่งกระไร ไป ลูกพ่อ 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 ชึบ ไม่สิ ไม่ใช่แบบนี้ เราต้องรอตรงนี้นี่ นี่เราต้อง อ้าว คืออะไร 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 ดิ โอกาส โอกาสอะไร ตายตั้งนานแล้วไม่มีโอกาสหรอกเพื่อน เราต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้อะ โอเค เฮ้ย เราต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้อะ ต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้อะ โอ้ย ไม่มีใครอยู่เจ้าก้อนหินนี้ได้อะ ต้องลงไปแบบนี้สินะ ถึงเขาจะเรียก ทำไมเกมนี้มันสร้างมาเพื่อใคร ยากซะยิ่งกว่าไรเลยพี่น้อง ต้องเล่นให้ได้สักตาหนึ่งเหอะ ไป ดีมาก ไปซะ โอเค ไป โอร่า ออร่า แมวมีออร่า จะเล่นกับอะไร มันมาแล้ว no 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 อุ้ย ก้อนหินมันติดตรงนั้นแล้ว เหยียบลูกไม่ได้นะให้เหยียบลูกไม่ได้ ลูกไม่ตายนะคะไปลูก กองระเบิดอะกองระเบิดอะไปสิ ไปสิไปสิไปสิ กองระเบิดโอ้โหอย่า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 เสี่ยง อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง เอ้า อะไรครับ แค่แต่นิดเดียวอะไรของคุณเนี่ย อะไรของคุณ อะไรโย อ๋อไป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 ก่อนเลยนะคะ ไม่อยากแซงคิวเดี๋ยวโดนอีกเอาโอเค มาเจออะไรอ่ะโรตีสดยักษ์กันเนี่ยโรตีสดโอ้โห มาแล้ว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 โรตีสดยักษ์โรตีสดยักษ์โอ้โห โอ้โห ถึง อ้อ ทับซ้ำดินั่นไงโอ้โหว่าแล้วเชียว ปืกปืกปืก โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย